การปลูกผมในปัจจุบันนะคะมีทั้งหมด 2 วิธีหลักๆ ค่ะ วิธีที่1เนี่ยคือวิธีดั้งเดิมนะคะ ชื่อวิธีว่า FUT นะคะ หรือย่อมาจาก Follicular Unit Transplantation ค่ะ โดยวิธี FUT นะคะจะมีการตัดหนังศีรษะออกมาจากด้านหลังนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเย็บแผลปิดไว้ค่ะ แผ่นหนังศีรษะที่ได้ก็จะถูกนำไปหั่นแยกในกล้องจุลทรรศน์ก่อนนำมาปลูกนะคะสำหรับวิธี FUT นะคะ หลังทำเนี่ยคนไข้เนี่ยก็จะมีแผลเป็นเส้นยาวๆบริเวณด้านหลังนะคะ อาจจะมีความเจ็บปวดเล็กน้อยนะคะสำหรับการดูแลแผลด้านหลังค่ะในวิธี FUT ค่ะ ส่วนวิธีที่2นะคะคือวิธี FUE หรือว่า Follicular Unit Excision ค่ะสำหรับวิธี FUE นะคะเราจะใช้วิธีการเจาะกอผมมาจากด้านหลังโดยเครื่องมือที่มีหัวขนาดประมาณ 0.6 มิลลิเมตรถึง 0.8 มิลลิเมตรหมอก็จะเลือกขนาดของหัวเจาะขึ้นกับขนาดของผมแต่ละคนของคนไข้ค่ะทำให้ FUE นะคะหลังจากทำเนี่ยคนไข้ยังสามารถไว้ผมสั้นได้ แล้วก็ไม่มีการกรีดเย็บแผลบริเวณด้านหลังค่ะทำให้ไม่มีการพักฟื้นไม่มีเรื่องของความเจ็บปวดหลังจากทำนะคะ แผลเนี่ยสามารถหายได้เองภายใน 1 สัปดาห์ค่ะ